ก็อาบน้ำไง
ใช่ไหม
แต่งตัวสวยไปไหนคะลูก
แม่เขาจะพาไปเที่ยว
พ่อจ๋าไปไหนกันนะคะ
พ่อจ๋าไม่ได้ไปหรอกแม่จ๋าจะพาไปไม่ใช่เหรอ
ใส่ชุดสวยเนี่ยใครส่งชุดนี้มาต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
เหมือนชุดนางรำเลยเนี่ย
ขอบคุณสำหรับชุดนี้ ขอบคุณสำหรับชุดนี้มากเลยนะคะ
<laughs> ดูนะ เดี๋ยวพ่อจ๋าจะพาไปไล่ผีนะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต <laughs> อะเปียง อะเปียง <laughs> ตอนนี้ สอนลูกสาว ว่าจะผีเข้าทำไงลูก
ทอดถ่ายทอดวิชา
แต่หนูอ่ะลูกสาวต้องฟังพ่อจ๋านะเวลาผีเข้าห้ามยิ้มให้ผี
ยิ้มไม่ได้เหรอ
ไม่งั้นผีมันไม่กลัวเรานะลูกนา
อะโมอาชาปะกะวะโตอะโตชมะจัมพุทธชา
ใช่แต่ลูกสาวพอแต่ลูกสาวได้ยินเสียงคาถาไม่กินไม่กินไม่กินครับไม่กินไม่กิน
อะโมอาชา เพิ่งหยอดตาไปเมื่อกี้
ไอ้ฟังพ่อจ๋า
สวยนะเนี่ยคุณโชวางขอบคุณมากค่ะ
ฟังพ่อจ๋าพ่อจ๋า นะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต อะเปียง
เปียงสวยนะเนี่ยคุณโชวางให้อีกแล้วขอบพระคุณมากนะคะ
พอหนูได้ยินเสียงคาถาหนูยิ้มอ่ะแล้วผีมันไม่กลัวนะลูกนะ
ขอบคุณสำหรับดาวที่เมตตาให้น้องนะคะตั้ง400ดวง
อะไร
อะโมอาชา
ตอนนี้คือท่าใหม่ลูกสาวในเวลาอุ้ม
ท่าไหน
เขาจะซบมา พลิกซ้าย
คุณรัชนาสวัสดีค่ะ
จะให้หัวใจเขาอะชนกับพ่อจ๋า จริงๆ
เดือนหนึ่งเจอลูกหาหมอซะเยอะกว่าตอนนี้หาหมอน้อยลงนะคะหัวใจก็ปกติแล้วเนาะตอนนี้ เดือนหนึ่งหาหมอเกือบ20วันมาเจอพ่อจ๋า10วันลูกติดใคร ถามแบบไม่โกหกลูกติดใครคะ
พ่อจ๋า แต่พอ อุ้มเลยนะ ต้องหงายหลังบอกว่าอันตรายกลัวพ่อจ๋าจะอุ้มจะทิ้งตัว ต้องทิ้งตัวใครอุ้มไม่เป็นไรแต่พ่อจ๋าเนี่ยโอ้โห ต้องทิ้งตัว
คุณไวท์วอฟ คนสวยคนเก่งสวยนะเนี่ย
ไปไล่ผีพ่อจ๋าไปช่วยคนไป
สวยนะเนี่
นะโมตัสสะ
ย
ภะคะวะโต อะระหะโต
เกิดนะแต่ก็อมยิ้มไปชิเก๊ก ไอ้กิ๊กเก๊ก
อะเปียง
ไอ้กิ๊กเก๊ก
อะเปียงเปียงเปียง อะเปียง
พี่กรานกับน้องกิตถามว่าเวลาทำผมนั่งเฉยไหมน้องทำผมนั่งเฉยมากค่ะจะนั่งบอกว่าแม่ทำผมเฉยๆให้นะแป๊บเดียวก็อยู่กับพ่อก็จะเนี่ย
อะเปียง
พ่อจะตามใจไงคะ
อะเปียงเปียงเปียง อะเปียงเปียง โอ้
อะเกินอะเกิน
แบบนี้ผีไม่กลัวลูก
ยิ้มหวานให้ไม่ได้ใช่ไหม
ยิ้มไม่ได้ยิ้มกับผีไม่ได้
ยิ้มหวานให้ไม่ได
เข้าใจไหมพอเจอ้ผีอะเปียง อะเปียงเปียงเปียง
สวัสดีค่ะ FC ตัวยงคุณพรทิพย์รัตดาวันนะคะขอบคุณค่ะ
เนี่ยหนูจูชอบดันแล้วหนูชอบหงายหลังอ่ะ
เวลาพ่อจ๋าเรียกไงน้องพลอยน้องพีทดูนะ ลูกติดใครคะพี่เขาขอถามอีกรอบ
ดู
FC ถาม
ดูเลยไม่ต้องถามว่าติดใคร
เจเองครับ อ๋อคุณเจขอบคุณค่ะ
พ่อจ๋าของก่อนชอบยังชอบยังชอบยัง ชอบพ่อจ๋ายังชอบยังไงชอบยังไง
คุณน้ำแข็งว่าแต่งตัวสวยทุกวันเลยคุณวรัญญา
ชอบยังไงชอบยังไง
อมอาชาพระอวเตออาเตอสมาชมพูอาชาเพียง อะมออาชาแล้ว
ชื่นใจชื่นใจ
คุณนกบอกว่าสวยจังเลยนี่นานๆเจอพ่อจ๋าทีลูกติดใคร
ชื่นใจเวลาได้หอมลูก ก็ติดพ่อจ๋าไงไม่น่าถาม
ยิ้มไปด้วย พ่อเขาจะอุ้มของเขานะคะแล้วแบบ
จะต้องให้อุ้มอะฮะจะต้องให้อุ้มเวลานั่งอ่ะหรือนอนเนี่ยพอได้ยินปั๊บเนี่ยทิ้งตัวเลย รู้ว่าพ่อตามใจต้องอุ้มอ่ะ แต่ที่ตามใจก็ตามใจแค่นี้แหละต้องอุ้มเขาเพราะว่าเขาเดินไม่ได้ แต่เรื่องอื่นไม่ตามใจหรอก
ใช่เขาถามตอนนี้กี่โลแล้วตอนออกจากโรงพยาบาล
เพราะว่า
10.6 ตอนนี้ 12.2 แล้วค่ะ
ตอนนี้เราเจ็บข้อมือ
ตอนนี้พ่อปวดมือเลย
<laughs> เจ็บมาก
มีแต่คนว่าสวยทุกวันแล้วคุณรัศมีซาลอนบอกสวย
อะจ่วยเลยเนี่ย อะจ่วยเลยเนี่ย
มีคนช่วยแชร์ขอบคุณค่ะสวัสดีคุณลุงนภานะคะเพชรชีพ
ชอบยังชอบยัง ชอบยังไงเวลาชอบพ่อจ๋า
<laughs> มีแต่คนเขาบอกไม่น่าจะถามแล้วลูกติดใคร
อ๋อ
คุณจิราพรขอบคุณค่ะ คุณตะกี้น่ารักมาก
ชื่นใจ ชื่นใจ
คุณพิษคชรัตน์บอกคิดถึงอ้วนนะอ้วนอ้วนติดใครอ้วนยืนยันให้แม่ดูอีกทีหนึ่ง
ไม่เคยยืดไม่เคยยืด
อ้วนอ้วนช่วยนะเนี่
ไม่เคยยืดไม่เคยยืด
ย ช่วยนะเนี่ยของแม่ตา
ไม่เคยยืด
น้องติดไก่กะลูก ติดไก่ร้องเพลงให้แม่ฟังได้ไหมจ้างจ้างจ้างจะโอ้ยเอาพ่อจ๋าหอมด้วย คุณแม่วิไลโพทองบอกน่ารักมากคุณแม่อุไร ทำวงขอบคุณค่ะ น่าปลื้มใจจังนะลูกไม่ได้อยู่กับพ่อตลอดแต่ติดพ่อตลอดคุณวาสิกาบอก จริงๆแล้วลูกติดใครพี่
ติดพ่อแหละ ติดพ่อแหละ
มองหน้าคนพูดด้วย
ใช่ไหมลูก
น้องติดใครคุณสุพัชยาถามติดใครลูก
ใช่
ดูสายตาดูความอ้อน อ๋อใช่จะไม่ค่อยเห็นเขาอ้อนถ้าไม่ได้อยู่กับพ่ออันนี้ยอมรับ เขาจะอ้อนอยู่คนเดียว ถ้าเรียกปุ๊บลูกสา
หงายหลัง
ว ลูกสาวช่วยนะเนี่ย
หงายหลังทันทีเขาเรียกลูกสาวอ่ะ
ดูความมีเลสไนของเขา ช่วยนะเนี่ยอ้อนพ่อใหญ่เลยเขาบอกคุณลูชัยบอกว่า ธรรมดาคุณแม่ไม่ต้องน้อยใจนะคะเพราะว่าลูกก็จะติดพ่อลูกสาวจะติดพ่อไง
แล้วลูกชายติดแม่
หมอปลาอีสานบอกว่าคิดถึงคิดถึง
เมื่อคืนฝันว่า เขาอนุมัติแล้วนะ เรื่องลูกที่จะมาเกิดอะ เรื่องจริง เป็นเด็กผู้ชาย เรื่องจริงเรื่องจริงที่รักเป็นเด็กผู้ชายเขาเซ็นอนุมัติให้แต่ไม่รู้ว่ากี่คนนะแต่ในความรู้สึกมาแล้ว มันก็บอกไม่ได้ว่ากี่คนอ่ะ แต่เซ็นให้แล้วไงหนูจะได้น้องมาดูแลลูกหนูแล้วนะ
หมายถึงว่าหนูจะท้อง
พี่เชื่อว่าหนูท้องตอนนี้นะพี่เชื่อแบบนั้นนะ เพราะเขาเซ็นอนุมัติแล้วอ่ะ
เอาละ เมื่ออยู่ดีฝันว่ามีคนเซ็น
ป้า ป้าย่าเมื่อคืนผมฝันว่ามีคนเซ็นอนุมัติ ให้ เป็นเด็กผู้ชายป่ะเมื่อคืนนะ
ตอนที่เคยมีก็ผู้ชาย
อื ม
ที่ผ่านมาท้องกี่รอบก็ผู้ชายทั้งนั้นเลย
อื
เนี่ยค่ะ
ม
ความท้อง ก็คือผู้ชาย ผู้ชายหมดเลย
หนูถ้าท้องก็ดีใจมากเลยเขาจะได้มีน้องดูแลเขาแล้ว ทีนี้เราจะทำอะไรเราก็ไม่เป็นห่วงนะวันที่เราไม่อยู่อ่ะแต่ตอนนี้คือ
มะนาวจริงใจน้องเห็นแสงแล้วค่ะตอนนี้มีแสงแต่ว่าภาพยังไม่มีค่ะต้องดีใจด้วยเราพาหาหมอกันอีกเดือนกว่าๆก็จะครบปีนะ น้องมาอยู่หรอกอีก พฤษภาอีกเดือนกว่าๆ2 เดือนอะครบปี
ชื่นใจชื่นใจ ใครไม่รู้แต่ชื่นใจมากเลยเราอยู่กับลูกสาว เห็นไหม
ถ้ามีน้องน้องรักน้องไหมลูกอ่ะน้องชายไหมคะ
ก็ต้องรักดิก็ต้องรักดิ
อ่ะน้องชายมาช่วยดูเหรอลูก อ่ะน้องชายมาช่วยดูน้องเหรอลูก
รัก จะรักเท่ากันเลย
แต่รักเท่ากันกันเนี่ยอันนี้ก็ผู้ชาย ผู้ชายมาแล้วผู้ชา
อันนี้ภาพเก่านะ
ย ภาพเก่านะต้องบอกภาพเก่านะคะ อันนั้นภาพเก่าเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้ว
10 ปี
10 ปีถ้าตอนนี้อยู่ก็
9 ขวบ
9 ขวบน่าจะเป็นพี่เขานะคนเมื่อกี้ในรูปนั่นคือเป็นพี่
อื
อยู่ๆเมื่อคืนฝันว่าเซ็นอนุมัติแล้ว
ม ก็เคยขอว่า ผมกับแฟนผมเราไม่รู้หรอกว่า ผมกับเราสองคนอาจจะอยู่ได้นานแค่ไหนและถ้าวันนั้นเขาอะมองไม่เห็นแล้วเขาจะช่วยเหลือตัวเองยังไงใช่ไหม เราก็อยากจะมีลูกนั่นแหละก็มีเพื่อเขาแหละไม่ได้มีเพื่อใครเลย มีเพื่อเขาเลยเพื่อให้เขาเนี่ย เวลา ผมกับแม่อะ ถ้าตามดูอายุอ่ะผมก็ต้องไปก่อนเขาผมก็ไม่อยากให้ ไปแบบไม่ แบบเป็นห่วงอ่ะเขาเรียกว่าเสียแบบตายตามไม่หลับไม่เอาอ่ะอยากตาหลับอย่างน้อยก็ มีลูกของเราเอาไว้ดูแลพี่สาวเขาอ่ะ อันนั้นคือสิ่งที่ปรารถนามากตอนเนี้ย นั่นตอนนี้คือสิ่งที่ปรารถนาคืออยากมีลูกเพื่อให้ลูกอ่ะดูแลเขานั่นคือการวางแผนไว้อ่ะ กี่คนเอาได้หมดเลย จะมาแฝดไม่แฝดได้หมด นะก็คือ ไม่รู้เลยอยากให้เขารักกันอยากให้เขาดูแลกันแล้วผมเชื่อว่าผมสอนลูกผมได้อะ นะ
มีแต่คนบอกว่าหมั่นเขี้ยวมาเห็นอ้อนพ่อจ๋าจังเลย
ทำไมทำไม
คนเขาสวยนะเนี่ย
ฮะ
อะสวยทางนี้ลูกอะทางนี้
อะไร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 
ลูก อะสวยนะเนี่ย
อื ม
ขอบคุณพี่การ
ก็ตอนนั้นก็เคยบอกว่า
ขอบคุณสาวดอกไม้ขอบคุณคุณพัทราคุณจีรา
ถ้าเขาเริ่มดีขึ้นเราก็จะวางแผน เรื่องการมีลูกให้เขาดูแลพี่คนนี้
ค่ะ
จะเป็นผู้ชายและเป็นผู้หญิงนะคือ
คุณรัฐไม้สุนี
ผมไม่ขัดข้องอ่ะ
<coughs> เป็นใครก็ได้ขอให้เป็นลูกของเราเลยอ่ะ
ขอให้เขามาดูแลหนูไงลูกเข้าใจไหมลูกสาว
คุณนิตยรัตน์บอกว่าน้องได้เจอเทวดาแล้วงดงามโชคดี
และไม่ต้องกลัวว่าพอมีลูก เราก็ยิ่งรัก เขามากขึ้นทุกวันอยู่แล้วเพราะว่า
ไม่ต้องกลัวค่ะ ทุกวันนี้คนที่มาอยู่ด้วยเราก็ไม่รู้จักไม่รู้ที่มาที่ไปไม่ใช่ญาติเราก็ยังรักทุกคนที่อยู่นี่
ผมก็รักทุกคนแหละ
อ่า
แต่เข้าใจไหมว่า เราฝากผีฝากไข้ไว้กับเขาอ่ะแต่เขาอ่ะ หากินเองไม่ได้
เขาต้องมีน้องชายมาช่วย
แต่เขาให้ผู้ชายนะ
ยังไม่รู้นะเขาบอกว่าเขาอนุมัติพ่อเล่าให้ฟังรีบพ่อฝันนะไม่ใช่ดิฉันนะคะ
เมื่อคืน ฝันเมื่อคืน ว่าเขาเซ็นอนุมัติให้แล้ว
คุณอนงนาถทุกวันนี้น้องก็พูดเก่งแต่พอดีเจาะคอเสียงมันเลยไม่ออกไงคะ อาจมีปาฏิหาริย์แนนบอก แนนวงพิน
คนนี้เป็นห่วง
น้องปลายไง
ตอนนี้เป็นห่วงที่สุดในชีวิตก็คือคนนี้
ใช่
ทำให้เป็นห่วง
คุณพรธีรดาวันบอกพ่อจ๋าหอมหอมน้องให้หน่อยหนึ่งที แม่พรทิพย์ดูนะคะ เดี๋ยววันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ
ชื่นใจ ชื่นใจ
มีพ่อจะมาเล่าคือพ่อฝันเมื่อคืน โอเคขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีนะคะ